ไป เดินทางต่อพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปเนาะนะคะ เขาบอกว่าอีกหนึ่งกิโลเมตรถึงเสลภูมิเห็นไหมพี่น้องนะ ก็คือที่ว่าการอำเภอนั่นแหละความหมายเนาะ อีกหนึ่งกิโลเมตร นะคะ แต่ตอนนี้เราเลาะเลาะไปตามทางก่อนเนาะร้านตัดผมอ่า ร้านเสริมสวยร้านอะไรอยู่ฝั่งนี้เอียดเลยพี่น้องทุกวันนี้เนาะนะคะ เขาย้ายของมาฝั่งนี้อย่างหลายเนาะ ย้ายของมาขายหรือเอ่อมาอหย่างอยู่ฝั่งนี้หลาย เดี๋ยวเขาจะข้ามถนนไปเล่นนั่นนะคะ อ่ามีร้านรถร้านรถเยอะแยะมากมายเนาะ เราก็ ขี่บนท้องถนนเนาะเราเห็นอะไรเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยก็ร้านเสื้อผ้าเนาะ โอ้ร้านเสื้อผ้ามือสองมือสองเต็มเลยเนาะพี่น้อง แต่ร้านนี้อ่ะเป็นร้านที่ข้าวหอมซื้อประจำเนาะเนี่ย ก็จะราคาย่อมเยาหน่อย เราจะไปเลนขวาแล้ว รถเยอะมากเลย ข้ามถนนยากเลยพี่น้องรถลอยลอยเต็มถนนไปหมดเลย สงสัยจะไม่ได้คลิปเยอะแล้วนะเนี่ยอันนี้ร้านทำกุญแจเนาะ นี่เร็วมากเลยอ่ะท้องถนนอะ รถเร็วมากเลยถือโทรศัพท์ด้วยข้ามไม่ได้เลย สงสัยจะได้ตัดคลิปลงเนาะ นี่ร้านยี่สิบบาทนี่ก็จะขายทุกอย่างนั่นแหละ ร้านยี่สิบบาทเต็มเลย ไปได้แล้ว ขอทางหน่อยขอทางไปหน่อย จะไปไม่ไกล ขอทางหน่อยขอทางไปหน่อย เลาะเลยพี่น้องเลยถ้าเลาะสามรอบสี่รอบแล้ว เริ่ม เอ ที เอ็ม ก้าขึ้นไปบ้านไปเอา เอา เอ ที เอ็ม ใหม่เนาะ เดี๋ยวเวลากลับก็จะพาไปถ่ายคลิปอีกก็แล้วกัน คลิปที่มีเอ่อต้นไม้ขวางทางเนาะ แต่ถ้าไม่ว่างเราก็จะไม่ข้ามเนาะรอให้มันว่างก่อน รอเขาไม่ได้ข้าม เดี๋ยวรอให้รถว่างก่อนแล้วกันไม่ไปข้ามถนนเลย โอ้ยเก้าไปขามคน โอ้ย คิดถึงจะไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้สละ โอ้ ฝนตกอ่ะดูท้องถนนดิพี่น้องดู เปียกหมดเลยบาง เอารถมาไปจอดแล้ว ก็เป็นทางลงนะ จอดตรงไหนดีล่ะ ตรงไหนก็เปียกหมดที่เราล่ะ จอดตรงไหนก็เปียกที่เราล่ะ อ่าจอดตรงนี้ก็แล้วกัน โอ้ยเบิ่งคุณน่ะแหล่มาเบิดล่ะปัดตาดมาล่ะ ไปซื้อเม็ดดาวเรืองมาปลูก <laughs> แม่นบ่ล่ะมันจะบ่เน่าเบิดบ่ <laughs> ถูกฝนมันสิบ่เน่าเบิดบ่ เดี๋ยวจะออกมาไลฟ์สดข้างนอกเนาะ เออให้เครื่องเย็นก่อนปิดเครื่องแป๊บนึง ถ้าเครื่องเย็นแล้วออกมาไลฟ์สดข้างนอก โอ้โอ โอ้สวย สินค้า ฝนตกพี่น้องหน่อยปุ๊บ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 อยู่ วันนี้ไม่รีบไปไหนเนาะอ้อจะออกมานั่งไลฟ์สดแถวนี้แหละ มาฝ่าเป็นใดเนาะ แต่ <laughs> ถ้าหลานไปโรงเรียนแล้วก็จะไม่ค่อยรีบเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนแป๊บนึงก็แล้วกันเนาะ ค่อยเข้าไป ดูบรรยากาศ ครึ้มมาเลย มืดครึ้มมาเลยเนาะพี่น้องเมืองไหลไปไหลมาอยู่เตรียมตัวสิเทลงมาแล้วเดี๋ยวนี้ เอ๊ะทำไมนามสกุลเหมือนเราเลยอะรถตู้คันนี้นามสกุลเหมือนเราเปี้ยเลย นามสกุลเก่านามสกุลแม่ครับเออนามสกุลพ่อ โอ้เขาเจ้าหาขายเหล้าตากผ้าตะลิโตนเนาะ อยากจะมีเงินซื้อช่วยจังเลย เนาะแบกขายกว่าจะได้เนาะ นี่แหละอาชีพคนเฮาพี่น้องเนาะแต่ละคนบ่คือกันเนาะ ย่างขายเหล้าตากผ้าหนักๆแบกข้ามไปข้ามมาโอ้ยเนาะ สู้ชีวิตเนาะคนเรามันต้องสู้ชีวิตคือว่าล่ะ เราก็จะช่วยเขาหมดทั้งประเทศเราก็ไม่มีจะกินคือว่าล่ะ ชีวิตบนท้องถนนพี่น้องดู ยามเช้าๆเนาะฟ้ามืดมาเลย ดูนะมืดอึ๊บตึ๊บอึ๊บตึ๊บเข้ามา ตาเราย่างมา เอาสักแปดนาทีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยลงไลฟ์เนาะนะคะ เดี๋ยวก็จะไปซื้อของ แต่มื้อนี้ฝนตกเนาะคนบ่หลาย ถ้าฝนบ่ตกนั่นคนหลายเด้ คนจะแน่นตลอดเนาะ เมื่อกี้ไปซื้อมะขามแม่ค้าก็ใส่อารมณ์มาก <laughs> บอกว่าสินค้าแพงสินค้าแพง ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ แพงก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะพี่น้องของมันแพงคือว่านั่นล่ะ มันฝนหย่อยปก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  ตกแบบแรงนะคะขอเวลาสักแปดนาทีเนาะนะคะขอเวลาสักแปดนาทีเด้อพี่น้องนะคะ เพื่อให้เกิดคลิปเกิดความสมบูรณ์ในการถ่ายแบบถ่ายวิดีโออ๋อแต่ว่ายายหอมเฮ็ด วิดีโอตั้งยาวเนาะเพราะว่าขับรถเนาะมันจะเฮ็ดแนวนอนยากจักหน่อยนะคะ ก็เลยได้เฮ็ดแนวสั้นเนาะนะคะแนวตั้งนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะข้าวหอมนรมน Channel ขอบคุณทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะบ๊ายบายขอบคุณมากมายค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ